กะสวัสดีพี่ๆนาๆนะครับเนาะมื้อนี้นะครับบ่วงศรีสะเกษนะครับกะสิมารีวิวนะครับถึงไก่ให้นะครับเนาะมื้อนี้ก็มีทรงสามชุดนะครับ มีบ่วงวงปกติแล้วก็บ่วงหกนิ้วนะครับหลักเดียววงหกนิ้วมาให้เบิ่งนะครับเนาะมื้อนี้ รายละเอียดประมาณใดเนาะครับ บ่แม่นว่าสั่งเขามาแล้วผมบ่เฮ็ดเนาะครับเนาะบางทีงานคิวมันยาว ลูกค้าถามบ่ได้ผมก็บ่รับงานนะครับ บ่วงวงใหญ่ก็เฮ็ดให้อยู่เนาะครับเนาะ หลักเดียวหกนิ้วนะครับเอ็นเบอร์ร้อยยี่นะครับ เดี๋ยว ค่อยมาเบิ่งรายละเอียดกันนะครับว่าสิประมาณใดเนาะครับเนาะ รายละเอียดนะครับก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งเนาะครับเนาะถึงการต่อปลายเอ็นของผม นะครับ ประมาณใดนะครับ นะครับ คร่าวๆนะครับกับประมาณนี้นะครับลักนะครับเป็นลักสแตนเลสนะครับยาว แปดนิ้วนะครับความยาวแปดนิ้วลักสองมิลนะครับ ต่อไป เอ็น นะครับสาย พี อี สีน้ำตาลนะครับเนาะต่อไป เอ็น สี พี อี สีน้ำตาลนะครับ นะครับ พี อี สีน้ำตาลนะครับเนาะ เอ็น เบอร์ร้อยยี่เนาะครับวงหกนิ้วนะครับ ประมาณนี้ อ่านะครับถ้าพี่ๆนาๆคนไหนนะครับสนใจนะครับ บ่วงหลักเดียววงห้านิ้ว ห้าจุดห้า หกนิ้วก็สั่งเข้ามาได้เนาะครับเนาะ เอ็น เบอร์ร้อยยี่แต่ราคาก็สิแพงขึ้นนะครับ ตัวนี้สามสิบเอ็ดหลักนะครับ วงหกนิ้วนะครับ เอ็น ร้อยยี่นะครับตัวนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบรวมส่งนะครับเนาะไปทางบวกสามสิบบาทนะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็ซ้ำที่ให้เบิ่งนะครับกับประมาณนี้เนาะครับเนาะ กะ คลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับ เอ็น คืน วงหกนิ้วนะครับที่ลูกค้าเพิ่งสั่งเข้ามานะครับรายละเอียดประมาณใดนะครับเพื่อพี่ๆนานาสนใจก็ค่อยสั่งเข้ามาได้นะครับ ถ้าบ่ฟ้าวกรณีถ้าบ่ฟ้าวผมก็เซฟงานเฮ็ดให้นะครับแต่ถ้างานฟ้าวก็แนะนำไปขายอื่นก่อนเนาะครับเนาะที่เพิ่นมีพร้อมขายเลยนะครับมันสิได้เร็ว นะครับแล้วก็ ขึ้นทาง ตัวนี้ขึ้นทางสิบห้าลักสองจุดนะครับผมใส่ลังเก็บอันเดียวนะครับเนาะ สิบห้าลักสองจุดนะครับ ผมใส่ลังเก็บอันเดียวนะครับตัวนี้นะครับ กะ สามก็เป็นสามสิบลักนะครับก็หกร้อยล้มทรงนะครับเนาะ นะครับถ้าพี่นาคนไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ อ่าครับทั้งคลื่นไก่ทางเฮาก็มีขายตลอดเนาะครับเนาะบ่ต้องซีเรียสนะครับถ้าคนบ่ฟ้าวสั่งเข้ามาได้ครับ มีทั้งสายตีล้วนสายตีล้วนกับเอ็นเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ บ่วงวงเจ็ดนิ้วเนาะครับเนาะ กะรายละเอียดกะคร่าวๆตามที่ผมรีวิววิธีปักคลื่นให้เบิ่งคลื่นประมาณนั้นครับยืนวงดีครับ อ่านะครับถ้าคลื่นวงใหญ่ ส่วนมากผมสิบ่ใส่รังเก็บให้นะครับวงเจ็ดนิ้วนะครับแต่เอ็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสิบ่ใส่รังเก็บให้สำหรับผีเสื้อนะครับเพราะว่า มันสิ รังเก็บมันสิไปดันให้เอ็นเฮาเสียลูก มอง ตรงแถวนี้ครับ เพราะว่าผมเห็น หมองนี้มาให้ดีแล้วนะครับยืนวงได้ดีแล้วนะครับบ่ต้องห่วงนะครับเฮาสามารถเอามือดัดได้เลยครับอยากให้มันออกทรงประมาณใดนะครับเนาะ อ่ะ คลิปนี้นะครับทางคลื่นศรีสะเกษนะครับก็มารีวิวบ่วงหกนิ้วคร่าวๆประมาณนี้เนาะครับเนาะให้พี่ๆน้าๆนะครับได้เบิ่ง นะครับว่ารายละเอียดประมาณใดนะครับ สนใจสั่งเข้ามาได้ครับ แนะนำสั่งเข้ามาทางไลน์ก็ได้ครับ โทรมาบางเทื่อผมบ่รับบ่ค่อยรับเด้อบ่ค่อยได้รับโทรศัพท์นะครับ บ่แม่นว่าโกงเลยครับที่ว่าบ่ได้รับโทรศัพท์คือมันเวลามันบ่ค่อยมีครับก็มีงานประจำนะครับเนาะ ถ้าแม่นทักไลน์มาก็สิได้เซฟงานทางไลน์ก็สิได้เปิดเบิ่งว่าลูกค้าเพิ่นสั่งแบบใดไว้นะครับ ก็สิได้ค่อยได้ไล่เฮ็ดงานให้เพิ่นนะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ ลาพี่ๆน้าๆไปส่ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางคลื่นศรีสะเกษนำนะครับเนาะกะสวัสดีครับ